นี่ครับท่านผู้ชมโคตรมิ้มครับ หลังยาวเกือบศอกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยนะครับครูยมพรานผึ้งมิ้มนะครับวันนี้เราก็มาออกล่า น้ำผึ้งเดือน5นะครับเป็นผึ้งมิ้มนะครับที่ผมเจอไว้หลังบ้านพี่ชายบนต้นมะม่วงนะครับพอมาดูวันนี้มันไม่ใช่มิ้มแล้วครับท่านผู้ชม มันเป็นโคตรมิ้มครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าโคตรมิ้ม ในคำนิยามของผมเนี่ยมันเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมโคตรมิ้มครับ หลังยาวเกือบศอกครับ ใกล้ๆกันเลย โอ้ตัวเต็มนะครับน้ำหวานขึ้นไปนู่นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะครับว่า จะมีเยอะไหมนะครับท่านผู้ชม ไปครับ นี่ครับท่านผู้ชมโคตรมิ้มละ โอ้ย ยังใหญ่ครับยังใหญ่ ผมต้องตัดคอนดึงเข้ามาก่อนนะครับมันอยู่ไกลครับท่านผู้ชม โอ้โห คอนใหญ่มากเลยครับ เอ้ยแข็ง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  โอเค จะหักอะ แม่บินตรงใส่หน้าผมเลยครับ หนักมากครับ ขอเอาตัวออกก่อนแล้วกัน เกะกะครับ นี่ครับได้แล้วครับโคตรมิ้มท่านผู้ชม อุ้ย โอเค เอาลงมาแล้วครับ โคตรมิ้มท่านผู้ชม ใหญ่มากครับ นี่ครับท่านผู้ชม หัวน้ำใหญ่ๆยาวๆเลยครับ เทียบกับแขนผมนะครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ ตัวเต็มเลยครับ ตัวตามมาเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงนะครับ อากาศร้อนด้วย ผึ้งมิ้มเนี่ย เขาก็จะ ร้ายๆนิดนึงนะครับเขาจะดุจะหวงรังนิดนึงช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ ใหญ่สุดๆ ขอนยังใหญ่ครับ ล้างๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับท่านผู้ชม โอเคสำเร็จครับ ใหญ่มากครับ ของใหญ่อีกแล้วครับ ของใหญ่อีกแล้วไปครับ ดูตัวครับท่านผู้ชม โอ้โห เป็นแสนตัวครับแบบนี้ ถ้าโดนเข้าไปนะครับ ไม่อยากจะคิด อีกหลังนึงครับท่านผู้ชม รังนี้เกาะอยู่กับลวดหนามนะครับ เดี๋ยวผมจะปาดเอาเฉพาะหัวน้ำหวานไปนะครับ พอดีตอนผมบันทึกวิดีโอเนี่ยที่วัดเขามีงานเขาเปิดเพลงนะครับท่านผู้ชมหรือต้องมาบันทึกเสียงใส่ต่างหาก เดี๋ยวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์แล้วนะครับ นี่ครับวิธีการปาดเอาเฉพาะหัวน้ำหวานนะครับ แล้วก็เป่าควันแล้วก็เคลียร์ตัวออกนะครับ เฉือนเอาแต่หัวน้ำหวานไปนะครับรังจะปล่อยไว้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้เนี่ยมันอยู่ต่อนะครับ ถ้าบริเวณแหล่งแถวเนี้ยมีอาหารนะครับ มันก็จะสร้างหัวน้ำหวานขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ถ้าบริเวณแถวนี้ แหล่งอาหารไม่มีแหล่งอาหารหมดนะครับ มันก็จะรอจนกว่าไอ้ตัวอ่อนมันจะถอดหมดนะครับ มันก็ถึงจะย้ายนะครับ นี่ครับ เหลือติดรังไว้บ้างไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับ ปล่อยไว้ให้มันกินครับ นี่ครับหัวน้ำหวานเยิ้มๆเลยครับท่านผู้ชม แบบนี้ยังอยู่ครับ อยู่ 100% นะครับรังนี้ผมเคยตัดหัวน้ำหวานไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นรังเล็กๆนิดเดียวเอง มาตอนนี้รังเบ้อเร่อเลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ